อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กองกลางทีมชาติอียิปต์ต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปจนถึงปี 2024 เป็นที่เรียบร้อย เว็บไซต์ของสโมสรอาร์เซนอลประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอลเนนี่โดยยืดอายุสัญญาออกไปจนจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 หรือซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการแล้ว ผมมีความสุขมากผมรักสโมสรนี้และรักแฟนๆของเรามาก ผมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเรามีผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในทุกวันที่ผมอยู่ที่นี่ ผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 2016 สปิริตและความสามัคคีที่เรามีในทีมตอนนี้ดีมาก ผมมีความสุขที่ได้ต่อสัญญาออกไป เอลเนนี่ย้ายจากบาเซลมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี 2016 ร่วมงานกับตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซน เวนเกอร์ 2 ฤดูกาลครึ่ง ค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-7.4 ล้านปอนด์และมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป เมื่อเดือนมีนาคมในปี 2018 จอร์จินโญ่กองกลางตัวเก่งอาร์เซนอลย้ายมาร่วมงานที่เอมิเรตสเตเดียมไม่นาน ก็เป็นงานทั้งฟอร์มบนสนามหรือฝีปาก ล่าสุดแช่งสเปอร์ให้ตกรอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยฝีมือเอซีมิลาน มิดฟิลด์วัย 31 เพิ่งยิงประตูสำคัญในเกมอาร์เซนอลปราบแอสตันวิลล่า 4-2 เมื่อสุดสัปดาห์ ทวงตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนได้สำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอยังแอบเชียร์ปีศาจแดงดำให้เขี่ยอลิร่วมกรุงลอนดอนเหนือของพวกเขาพ้นเส้นทางชิงแชมป์สโมสรยุโรป ความแตกต่างระหว่างพรีเมียร์ลีกกับกัลโช่เซเรียอาคุณสามารถเห็นได้ในเกม ในพรีเมียร์ลีกคุณต้องต่อสู้ไปจนถึงนาทีสุดท้าย หรือต่อให้คู่แข่งคือบ๊วยของตาราง มันเห็นทุกเกม สำหรับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกของสเปอร์เชื่อว่าเหล่าแฟนอาร์เซนอลคงให้ความสนใจเป็นพิเศษ ผมมั่นใจว่าพวกเขาคงปันใจสนับสนุนเชียร์มิลาน ผลจากเลกแรกสเปอร์แพ้มา0-1ที่ซานซิโร่เลก 2 สลับมาเตะที่กรุงลอนดอนวันที่ 8 มีนานี้ ไก่เดือยทองต่อครึ่ง-10 สกอร์รวม 2 ลูกครึ่ง-10แพทริก เวล่ากุนซือของคริสตัลพาเลซดีกรีอดีตนักเตะระดับตำนานของอาร์เซนอลและเรือใบสีฟ้าทำนายว่าอาร์เซนอลจะกลับมาแพ้กับแมนซิตี้อีกครั้งในการแย่งชิงจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับหลายๆคนอาจบอกว่าเร็วเกินไป ที่บอกว่าใครจะเป็นแชมป์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาแต่ไม่ใช่สำหรับตำนานกัปตันทีมอาร์เซนอลที่มีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายเมื่อ 19 ปีที่แล้วอย่างวิเอร่า แม้ว่าเขาจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้แต่ก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าสโมสรแห่งลอนดอนเหนือจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ถ้าพูดตามตรงผมคิดว่าอาร์เซนอลจะแพ้ในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมคิดว่าอาร์เซนอลทำได้ดีมากในเกมที่เจอกับวิลล่าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมา สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 ถึงถิ่นวิลล่าพาร์ค ตอนนี้พวกเขาอยู่ในจุดที่ดีจริงๆและยังมีความมั่นใจอย่างมากอีกด้วยในตอนนี้ แต่ผมเชื่อว่าแมนซิตี้จะไล่ตามอาร์เซนอลจนถึงวันสุดท้ายของฤดูกาลและผมคิดว่าอาร์เซนอลจะแพ้อย่างแน่นอน สำหรับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในตอนนี้อาร์เซนอลนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางมี 54 คะแนนแข่งน้อยกว่าแมนซิตี้ 1 นัดส่วนแมนซิตี้เป็นที่ 2 ของตารางคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 2 คะแนน อาร์เซน เวนเกอร์นักวิเคราะห์บีอินสปอร์ตเชื่ออาร์เซนอลผ่านช่วงฟอร์มเป๋มาได้แล้วดังนั้นจากนี้จะประคองตัวจนสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในบั้นปลาย สถานการณ์ในตารางคะแนนผ่านไป 23 แมตช์อาร์เซนอลมี 54 แต้มมากกว่าแมนซิตี้ลำดับ 2 2 แต้ม แบบที่ยังเหลือการแข่งขันในมืออีก 1 นัดโอกาสฉีกหนีห่างได้มากที่สุด 5 แต้ม ดังนั้นอดีตเจ้านายใหญ่เดอะกันเนอร์คนสุดท้ายที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ 19 ปีก่อน จึงปลุกเร้ารุ่นปัจจุบันให้เดินตามรอย พวกเขาเปลี่ยนไปด้วยความกระหายพวกเขาดีพอผ่านช่วงที่ไม่ชนะเกมติดๆมาได้แล้วซึ่งใครก็ต้องรับมือให้ได้ ถึงตอนนี้ก็คือโอกาสที่คุณจะไม่สามารถพลาดได้เพราะจะบดบี้เรื่องตำแหน่งแชมป์ลีกไปจนสุดทาง คู่แข่งที่พอกดดันได้รายเดียวคงเป็นแมนซิตี้แม้พวกเขาไม่ได้เกรียงไกรเหมือนฤดูกาลก่อนหรือ 2 ปีก่อนหน้านั้นเพราะตั้งแต่ต้นซีซั่นที่ยูนิตเกมป้องกันเรือใบสีฟ้าดูจะมีปัญหามากกว่าปีที่มันผ่านมา จุดนั้นเองก็เปิดโอกาสให้อาร์เซนอล ขอแค่มีสมาธิกับเกมของตัวเองไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นใครอยากพลาดอะไรก็ทำไปแต่เราจะคว้าแชมป์ โดยส่วนตัวห่วงว่าซีซั่นนี้ จะบี้เปลืองแรงหนัก อาจทำให้ฤดูกาลหน้าร่างจะกรอบเอาได้ ก่อนหน้านั้นไม่เคยถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์แต่เมื่อเป็นแล้วในเวลานี้ก็อย่าปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือ